เจ้าคุณแจ้ นำคณะพระภิกษุสงฆ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจ และพ่อค้าประชาชน ร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่บริเวณลานด้านหน้าวิหารพระนอน องค์สมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบพิตร วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เจ้าคุณแจ้ พระวชิรคณาทร ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานจุดเทียนชัยมงคล อดีตผู้อำนวยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย คุณแม่ณัฐรดา ทองเหม ตัวแทนบริษัทโชติธนบดีทรานสปอร์ต จำกัด และพตอวัคระเทพเสน ผกกสภบางปู จุดเทียนขันน้ำพระพุทธมนต์ ดรวีสุดารุ่งเรือง นายกอบตบางพลีใหญ่ จุดเทียนโอ่งน้ำพระพุทธมนต์ และนายขจิตเวชแก้วน้อย อำเภอบางพลี ผสมน้ำพระพุทธมนต์ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง เจริญพระพุทธมนต์